ท่านใดที่อยากไปดูไดโนเสาร์
เมมเต็มแล้วใส่ไลฟ์สดเอา
นะคะ เราไปขี่รถโกคาร์ทนะคะ ลงทะเบียนตรงจุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ
YouTube ครับ เราไม่ได้เอา ทุกอย่างมาเลย อ่ะตอนนี้อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเดินมาข้างนอกนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ อุ้ยเราเพิ่งรู้ว่า
ยิงธนู
เรามาไม่นานนะทุกคน สวัสดีทุกคน
ให้อาหารปลาด้วยตรงกลาง อาหารเป็ดเหรอ เป็ดลอยเต็ม
ไม่คือแบบ ถ้าจะคิว ถ้าจะคิวนานขนาดนี้นะ เรา เราย้ายดีกว่าทุกคน
จอดรถยังไงยืนอ้าปากโควอยู่
ปากพะวอแต่ว่าอย่างฮะปากพะวอ สวัสดีค่ะพี่น้อง
พอวอพอวอ
ตอนนี้อยู่หนองคายค่ะ วิบวิบ วิบแลนด์ ใครผ่านมาเจอฝากกดใจกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เราก็จะไลฟ์แค่สิบนาที สนามเป้าเหรอ
เด็ก เด็กโตงอแง
อ้าว อุ้ย ธนูพี่ที ไปสิลูกฝึก อ่ะพี่เขาสอนได้ สนามธนูค่ะ ทุกคนอยู่ทางนู้น อยากให้พี่ทีฝึก อยากให้พี่ทีฝึก นางถาได้ปะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ต้องลงคิว <chuckles> ใช่ ต้องลงคิว ไอเราไม่รู้ พี่ทีอยู่ข้างหลังค่ะ ยอหญิงงอธนู
อร่อยเนี่ยเอิร์ธไปซื้อ
ได้พี่อยากให้พี่ทียิงธนูค่ะ พี่ทีครั้งแรกหรือเปล่าลูก
ครั้งแรกครับเป็นธนูจริง
ครั้งแรกใช่ไหม
ๆ เลยอะครับ
เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวดู
แต่มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แค่รูปทรงเหมือนส่วน ไอ้ตรง
อืม
เนี่ยครับ ลูกอะครับ มันไม่ได้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ทีเขาจะได้รู้ อ่ะทำไมมัน แล้วเปิดเพลงได้เหรอ <chuckles> เสียงเข้าแล้วปะ <chuckles>
เอาแล้วนี้
ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีทุกคนนะคะ อุ้ยมีมีนู่นขึ้นกำแพงนู่นก็มี
มีอะไรนะครับ
เหมือนเขาธนูไง
แรงเกินนะครับ
ไปนู่นเลยกำแพงด้านหลัง
ป้าถ้าแบบมัน มั่วจริงอาจจะข้ามเลยนะ
ตอนนี้อยู่หนองคายค่ะทุกคน
อ๋อนั่นคือชุดหนึ่งนี้
อ่า
ก็เยอะนะ
อันนี้ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนนะคะ กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะ <chuckles> กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน อืม อังแงน่าจะไม่ว่างหมอมีโทรไปแล้วไงไม่รับสาย ยังไม่ได้ไปอ่ะแล้วก็
ไม่เพราะ
แชทสีเขียวเป็นไรไม่รู้มันมัน
เออ
error มันเด้งออกมันมันอ้องอ่ะทุกคน
ไม่เพราะ อันนี้ก็บอกว่าแบบญาติมาวุ่นวายมาก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ก็จะแบบยุ่ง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 กันทุกบ้านแหละ นานๆที <chuckles>
นี่มานั่งกับหลาน นั่งที่รอรอคิวเขา
น้าเมย์ค่ะน้าเมย์
ใช่ค่ะ
น้าเมย์น้าทีลิส
สี่ลิตร
น้าเมย์สามล้อปั่น
สี่ล้อปั่น
แบบ ห้าล้อปั่น
เนี่ยมานั่งกับยายเอ้ยมานั่งกับหลานนี่
นี่คุณยายมา ระหว่างรอ
อือหือ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของพิธีเลยนะถ้าถ้าพิธีนี่มันต้องมันต้องข้อมือหรือเปล่า
เออ
กีฬาประเภทนี้มันต้องเน้นข้อมือไหม
นี่ความแม่นเดียว
ข้อมือ ข้อข้อมือต้องต้องนิ่งต้องแม่นต้องแข็งหรือเปล่า สวัสดีเลยพี่น้องตอนนี้อยู่หนองคายค่ะ เขาจะแบบธนู ยออีงอธนูค่ะ จริงๆนะมันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะ คนเยอะมาก
ไม่รับเลย
แต่อย่างว่าแล้วเขาก็หาแบบที่ข้างนอกกันนะ
ใช่
หุ่นดีอ่ะ <chuckles> พี่พี่บ้ากลับมามีเอวแล้วนี่สมัยเรียนมหาลัยเนี่ยไม่ธรรมดานะเราอ่ะ น้าเมย์น้าเมย์ไม่ธรรมดา
เกินห้าสิบ
เออไม่รับอ่ะไม่รู้หาเจอไหม
เคาน์เตอร์กาแฟที่เขาบอกเคาน์เตอร์กาแฟ มามา
มันอาจจะช้าตรงต่อแถวละมั้งพี่ดี
อันนี้คืออะไรครับ
มามีบลาสอยู่
อะไร ไม่ใช่หนู
<chuckles> พี่ทีจริงเหรอ
ไม่ใช่หนู
คนใครผ่านมาเจอกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะทุกคน ตอนนี้รอ เขาเรียกว่าอะไร รอให้ให้พิธียออีงอธนูค่ะ ข้างหลัง ปกติเราเราใช้ ปออือนอใช่ไหม ที่ตามงาน วันนี้เรามาแบบธนูกันค่ะ ไม่ คืออัดวิดีโอไม่ได้ดีนะ กดไลฟ์สดเลยทุกคน คือมันอ้องไปแล้วอ่ะ ขนาดแชทเขียวอ่ะ พี่ยังเข้าไม่ได้เลย มันขึ้นแบบ error อ่ะ มาแล้วนะเฮ้ยตื่นเต้น แม่จะเก็บพี่ดีไปดูเฮ้ยเขาจะเล่นธนูกัน
ได้มาไหมอ่ะอาตีไหม
แบบนี้จับกล้องไกลๆ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปเล่นธนูแล้วค่ะพิธี พิธียืนตรงกลางระหว่างเสื้อแดงกับเสื้อเขียวนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะคือพิธี ก็เป็นธนู แต่ต้องรอคิวนิดนึง อ่า แล้วพิธี รับอุปกรณ์ อ่ะตรงไหนลูก อ่าเลนนี้ ถ้างั้นก็อยู่เลนนี้ เราก็จะขออยู่ไกลนิดนึง <laughs> เขาอยู่เลนธนูกัน ครั้งแรกของพี่ดีค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะยังไง ไม่ไกลพี่ไหนไปไหนกันบ้างคะทุกคน เออ บอร์ดอยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาที่พิธีกัน น้าก็กำลังสอนให้กันอยู่ค่ะ น้ากำลังประกบอยู่ค่ะ พิธีเล่นธนูครั้งแรกค่ะ สวัสดีเพื่อน Thee Danesan ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่หนองคายค่ะ อ่าไม่เป็นไรนะไม่เคย มันต้องแรงๆหรือเปล่า ฟึบ ตอนนี้ น้าเมน้าเม ครั้งแรกของทุกคน <laughs> ไม่เคยจับธนูกันเลยค่ะทุกคน <laughs> น้าเมย์ยังไปไม่ถูกเลย พิธีอีกรอบนะลูกอย่าลืมอีกรอบ <laughs> นี่ ใครที่เพิ่งผ่านมาครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคน กล้องก็จะอยู่ไกลพิธีนิดนึง ไม่ได้อยู่ใกล้ เล่นธนูกันค่ะ <chuckles> ไม่ได้ค่ะ ถ้าก็มือคุณแม่สั่นนิดนึง อืม กำลังสอนพี่ธีอยู่ค่ะ <chuckles> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น่าจะไม่ ยังไม่คุ้น มันน่าต้องใช้กำลังแขนอะ นี่ คุณน้าเขาก็ให้ดู อ่ะ พิธีรอบที่สาม จะได้ไหมรอบสาม ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจับธนูค่ะทุกคน เยี่ยม เขาให้มากี่ดอกไม่รู้ ไปพิธี ส่วนเขาออกกันหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> เป็นไงบ้างลูก มันต้องใช้แรงแขนเปล่า
หนูไม่ใช่ไม่มีแรงหนูป่วยไง
เออ ครั้งแรกนะอย่างนี้แหละ
มันแล้วมันตึงมากเลยดึงไม่ไหวอะ
พิธีต้องอย่างนี้ป่ะลูก แล้วก็ปล่อย มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ เพราะว่า แบตเราหมดพอดี
ระวังรถเขา
ที่ไหนบ้าง
เจ เจเตอร์
เทเทเตอร์
voice อะไรไม่รู้
Police Police Price อย่างงี้
มันมีรถ
นี่อะไร เออเนี่ย และคูน
อุ้ยเจอมาแล้ว
ฟีเน็ต
คืออะไรไม่รู้
แอฟริกันฟีเน็ต
อันนี้ไม่รู้
แบทแบท
ไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเจอกันสัญญาณไม่ได้ละ
ไปดูคาปิบาร่าแกะนู่นดูแล้ว